อ้าววันนี้มาแล้วเพชรบุรีเจ้าแรกของเพชรบุรีเลยนะ ขายอยู่ที่ไหน
นาลานพิวิถนน18 เมตรนะจ๊ะ
บอกก็เลยบอกก็เลย
นาลานพิวิ ที่ขายซุกเครื่อง ที่ว่าขายเครื่องผ้าอะ ถนน 18 เมตร
วันนี้ ซื้อไป 20,000 กว่าบาทนะคนไหนอยู่แถวเพชรบุรีไปซื้อกับพี่เขาได้เลยไม่ต้องมาหาพี่ญาแล้วเจ้าแรกของเพชรบุรีเลยนะวันนี้นุ่นไอ้มิว ไปซื้อไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะวันนี้พี่วิเขาซื้อไปขายวันนี้เลยปะ
ขายวันนี้แหละ
ขายวันนี้กี่โมง
เย็นๆจะทานหรือเปล่านาลานพิวิชื่อตาฉันชื่อตา
ชื่อตา
ขายหน้าลานพิวิเครื่องสักเครื่องผ้าอะ10ถนน18 เมตร
ขายตั้งแต่กี่โมง
เช้าอะเช้ากับเย็น
เช้าเย็นขายเช้าเย็นนะไปซื้อกันเยอะๆนะชาวเพชรบุรีไม่ต้องมาหาพี่ญาแล้วไปหาพี่ตาได้เลย จ้า
ขอบคุณมากพี่ยาขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอามาเดี๋ยวพี่ญาเซ็นชื่อให้ ถือ